อย่าแอบร้องไห้เมื่อใกล้กัน ไม่มีฉันคอยดูแล เธอต้องทำตัวดี เมื่อก่อนชอบนอนดึกทุกที อย่าให้คิดถึงฉัน ให้เหมือนฉันคิดถึงเธอ ทุกเวลาฝากฟ้าช่วยปลอบเธอ เวลาเธอต้องอ่อนไหว ให้รู้สึก ให้รู้สึกดี ถึงตัวอยู่ตรงไหนหัวใจอยู่ตรงนี้ เขียนภาพสิ่งดีๆไว้บนหัวใจ รักเธอก็วันนี้ทุกนาที จะคิดถึงเธอก่อนใคร ให้เธอท่องเอาไว้ เรารักกัน เธอมันเหงาก็ฟังเพลง เพลงที่เคยฟังกัน อย่าเปลี่ยนหัวใจก็แล้วกัน อย่าลืมห่มผ้านะประเดี๋ยวจะไม่สบาย ทุกเวลาฝากฟ้าช่วยปลอบเธอ เวลาเธอต้องอ่อนไหว ให้รู้สึก ให้รู้สึกดี ถึงตัวอยู่ตรงไหนหัวใจอยู่ตรงนี้ เขียนภาพสิ่งดีๆไว้บนหัวใจ รักเธอก็วันนี้ทุกนาที จะคิดถึงเธอก่อนใคร ให้เธอท่องเอาไว้ เรารักกัน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เอ่อ ถึงฤดูหนาวแล้วนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ก่อนนอนอย่าลืมห่มผ้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาถึงหน้าหนาวแล้วนะคะ